แผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิด ตองก้าอินเทอร์เน็ตดับทั้งประเทศ หลังจากที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวเมื่อวันที่ 15 มกราคมที่ผ่านมานะครับทำเอาชาวทวิตภพทั้งหลายแหล่เนี่ยตกอกตกใจกันใหญ่เลย แล้วก็บอกว่าทำไมไม่มีใครแจ้งเตือนเลย เดี๋ยวจะมีสึนามิมาแล้วทำไมรัฐบาลไม่ทำอะไรเลย ผมปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือภูเขาไฟใต้ทะเลนะครับปะทุอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งอยู่ใกล้กับประเทศตองกา ประเทศตองกาเนี่ยอยู่นู่นเลยอยู่แถวแถวนิวซีแลนด์เลยนะครับ ไปไกลจากประเทศไทยมาก งานนี้ก็เลยไม่มีสึนามิที่ซัดขึ้นมาแล้วมาถึงประเทศไทยน่าจะอ่อนแรงไปก่อนนะครับ แต่สึนามิเนี่ยขึ้นที่ตองก้าแน่นอน แล้วก็สร้างความเสียหายมหาศาล มีหนำซ้ำนะครับภูเขาไฟที่ระเบิดอยู่ใต้ทะเลเนี่ยยังส่งผลให้เถ้าถ่านหรือควันจากการระเบิดของภูเขาไฟเนี่ยพุ่งขึ้นมาจากน้ำแล้วกลายเป็นหมอกขึ้นไปบนท้องฟ้า ปกคลุมบริเวณนั้นครับทำให้แถวนั้นไม่มีแดดเลยนะฮะตองก้านี่ห่างจากนิวซีแลนด์ประมาณ 2,383 กิโลเมตร เป็นประเทศเล็กๆ อยู่บนเกาะ มีประชากรอยู่แค่ประมาณ 150,000 คนนั่นเองนะครับ นอกจากจะขาดการติดต่อยังทำให้สภาพแวดล้อมเนี่ยมืดมิดไปทั่ว แม้แต่การสื่อสารไร้สายผ่านดาวเทียม ภาพถ่ายดาวเทียมยังถ่ายได้ลำบากนะครับ ทำให้ตอนนี้ประเทศตองก้าถูกตัดการสื่อสารไปเลย เพราะอะไรตอนภูเขาไฟระเบิดเนี่ย สายเคเบิลที่เดินอยู่ใต้ทะเลที่วิ่งผ่านประเทศนี้ ก็ขาดไปด้วย ส่งผลให้อินเทอร์เน็ตที่ต้องใช้ปลายสายที่ต้องผ่านตองก้าแล้วต้องไปประเทศอื่นอีกฝั่งหนึ่งก็มีปัญหาด้วยเช่นกันนะครับ เวลาสายเคเบิลใต้ทะเลเนี่ยขาดตรงช่วงระหว่างที่อยู่กลางทะเลแล้วจะเชื่อมต่อไปอีกทวีปหนึ่งเนี่ยพอขาดปุ๊บเนี่ยเหมือนเราตัดการติดต่อจากประเทศนั้นเลยนะ มันมีเส้นทางที่redundant หรือมีสายที่ตีคู่กันหรือไปอีกทางหนึ่งคือสามารถวิ่งอ้อมได้แต่การสื่อสารก็จะสะดุดอย่างแน่นอนนะครับ นอกจากตองก้าจะขาดการติดต่อกับผู้คนภายนอกได้แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ สิ่งที่จะสื่อสารได้คือใช้โทรศัพท์ผ่านดาวเทียม หลังจากที่เมฆหมอกมันจางไปแล้ว เริ่มมีแดดแล้วนะฮะส่วนเรื่องเคเบิลใต้ทะเลเนี่ยถ้าจะซ่อมนะครับ ตอนนี้หน่วยงานนะครับผู้อำนวยการเครือข่ายหน่วยงานเคเบิลใต้น้ำ Southern Cross Cable Network บอกว่าสายเคเบิลที่ขาดเนี่ยน่าจะต้องใช้เวลาซ่อมนานมาก เพราะว่าเรือวางสายเคเบิลที่อยู่ใกล้ที่สุดตอนนี้นะครับอยู่ที่พอร์ตมอริสบีอยู่ที่ปาปัวนิวกินีโอ้ยอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ผมไม่เคยดูแผนที่โลกเลยไม่รู้ปาปัวนิวกินีอยู่ตรงไหน ห่างออกจากตองก้าไป 4,000 กิโลเมตร กว่าเรือลำนั้นจะวิ่งมาแล้วมาซ่อมสายเคเบิลใต้น้ำแล้วทำให้connection ทั้งหมดกลับมา connect เชื่อมต่อกันใช้งานได้ดังปกติเนี่ยน่าจะใช้เวลาไม่ต่ำกว่า 2 สัปดาห์หรือ 1 เดือนเลย เพราะฉะนั้นข่าวนี้นะครับก็เลยจะมาแจ้งว่าท่านใดก็ตามที่มีเพื่อนนะฮะแชทกันอยู่กับประเทศตองก้า ช่วงนี้คุณอาจจะแชทกับเพื่อนที่ตองก้าไม่ได้นะครับ
ล้ำหน้าโชว์